สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวกรุงเทพค่ะ ซึ่งขณะนี้เรากำลังขับรถอยู่บนถนนเจริญนคร มุ่งหน้าไปที่โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอิน Bangkok Riverside ซึ่งโรงแรมนี้เขาอยู่ตรงข้ามกับห้างไอคอนสยาม แล้วก็อยู่ติดกับห้างสรรพสินค้า ไอ ซี เอส กรุงเทพ ซึ่งห้างเนี้ยเขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในฝั่งธนบุรี บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างตามไปชมเลยค่ะ จอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปฝั่งนี้ดูนะคะว่ามีลิฟต์หรือมีทางขึ้นลงยังไง ดูค่ะ ขึ้นลิฟต์มานะคะ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินเช็คเอาท์เป็น reception ถ้าเลี้ยวมาจากตรงถนนใหญ่ก็เข้ามาตรงนี้แหละค่ะ อยู่ตรงข้ามกับห้างไอคอนสยามเลยนะคะ ในห้องพักเรียบร้อยค่ะ บอกว่าไปชั้นที่สิบสี่เดี๋ยวเรียกลิฟต์แล้ว ตอนนี้เราอยู่ชั้น G นะคะ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปชั้นที่สิบสี่ค่ะ ขึ้นมาถึงชั้นสิบสี่ค่ะ ชมวิวด้านนี้ ขึ้นมาถึงชั้นสิบสี่ค่ะ เดี๋ยวไปห้องพักของพวกเราว่าเป็นยังไงนะคะ ได้ห้องแล้วค่ะ ห้องนี้ ห้องสิบสี่ สิบห้าเลยนะคะ ดูค่ะ ห้องเป็นยังไง เดินเข้ามาค่ะ ดูบรรยากาศของห้อง
Yeah, over the roof from I can sign.
พื้น เป็นไม้ แล้วก็เตียงนอนเนี่ยค่ะ เตียงใหญ่หนึ่งเตียง มีโซฟานะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ คือห้องไม่ได้ใหญ่มากมาย แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็มีทีวีจอใหญ่อยู่ตรงนี้
Fresh.
ด้านโน้น ดูค่ะ ว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์อะไรหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่แขวนเสื้อผ้านะคะ มีลิ้นชัก อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ น้ำห้องส้วม อ่างล้างหน้าล้างมือห้องอาบน้ำ ก็เหมือนโรงแรมทั่วๆไปนะคะ มีกระจกบานใหญ่อยู่ฝั่งโน้น ดูในห้องพักค่ะ โซฟาด้านนี้ มองลอดหน้าต่างออกไปฝั่งนี้นะคะ นู่นค่ะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นโรงแรมมิเลเนียมฮิลตัน แล้วก็ โรงแรมอะไรไม่ทราบค่ะตรงนี้อยู่ติดกับห้างไอคอนสยาม เห็นนะคะ ฝั่งนี้เป็นไอคอนสยาม แล้วก็เป็น วิวแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ค่ะ วิวทิวทัศน์ก็ดีถือว่าใช้ได้นะคะ ทำเลก็ อยู่ติดถนนตรงนี้เลยเห็นไหมคะมองลงไปข้างล่างถนนที่อยู่หน้าห้างไอคอนสยามเลยค่ะ เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สิบสี่ของโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอิน อยู่ตรงข้ามกับห้างไอคอนสยามกรุงเทพนะคะ ทางเดินไปห้องพักแต่ละห้องนะคะ เขาใช้สี สีฟ้าสีน้ำทะเล สีขาว ลงลิฟต์มาที่ชั้นเก้านะคะ ดูภาพตรงฝาผนัง ค่ะ เดี๋ยว เราทำ สวย ตรงนี้คืออะไรเนี่ย สวยค่ะ มาฝั่งนี้ เป็นอะไรเนี่ยภายในห้องนี้ เป็นห้องอาหารเป็นบาร์ของโรงแรมนะคะ มีวิว ด้านนอกด้วย ออกไประเบียงด้านนอกได้ด้วย ฝั่งนี้ก็ชมวิว ค่ะ วิวแม่น้ำเจ้าพระยาวิวตึกสูง ด้านนี้ก็เป็นไอคอนสยาม เดินดูฝั่งนี้ค่ะ ตรงนี้โซฟาสวย ชั้นบน ไม่รู้เป็นห้องอะไรเดินขึ้นไปได้ค่ะ แล้วเดินออกมาด้านนี้ ชมวิว อันนี้เป็นบาร์ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น วิวไอคอนสยามวิวแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะ เราเดินออกมาจากห้องอาหารนะคะ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำเขาบอกว่าลึก ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ฟุต อะไรประมาณอย่างเนี้ย ฝั่งโน้นก็เป็นฟิตเนส นะคะ ฝั่งโน้นจะลึก หนึ่งจุดสอง เมตร หรือ สามจุดเก้า ฟุต ฝั่งนี้บรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวมองไป วิวแม่น้ำเจ้าพระยา วิวไอคอนสยาม กับถนนด้านหน้าเรานะคะ บรรยากาศก็ดี นะคะ ชมวิวด้านนี้นะคะ สระว่ายน้ำ ก็ประมาณเนี้ย เป็นห้างไอคอนสยาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิว โอ้สวยค่ะ วิวตึกสูง แล้วก็เป็น รถไฟลอยฟ้า ฝั่งนี้ มองไปโอ้ค่ะ เห็นรถไฟอยู่ฝั่งโน้น วิวสวยบรรยากาศดีนะคะ โรงแรม Hilton Garden Inn Bangkok Riverside